จะมันก็จะออกเยอะ
ปาด เดี๋ยวมาเก็บบลูเบอร์รี่เนี่ยนะพี่น้องพุ่นอะ ดกมากปีนี้ดกแน่นอนพุ่น
ไม่แดดเยอะเพราะว่าพระอาทิตย์
ดอกแดงเต็มเลย
เพราะว่าพระอาทิตย์ออกทางนี้ไง
ปัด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 เดี๋ยวมาเก็บเดือนหน้าสุกบลูเบอร์รี่แล้วพี่น้อง ดอกบลูเบอร์รี่ออกดอกแล้วเดือนหน้าก็ได้เก็บแล้วออกเป็นหน่วยแล้วเดือนหน้า กำลังออกดอกแดงเห็นไหมดอกแดงๆเอาให้ซูมดูใกล้ๆให้ มีผึ้งด้วย เห็นไหมดอกบลูเบอร์รี่ ดอกแดงๆออกหน่วยออกมาเลยเด้อพี่น้องเดือนหน้าสุก เดินเดินออกกำลังกายนะพี่น้อง ตามมาตามมา พาเดินในป่า ออกกำลังกาย ชึบจึ๊บจึ๊บ วันนี้เราจะเดินห้ากิโลเมตรนะคะ ห้ากิโลเมตร โอ้ยไปโน่นนะในป่าโน่นนะ เจอกันข้างหน้านะพี่น้อง ตามมาตามมา เดินออกกำลังกายในป่านะพี่น้อง ตามมาตามมา น้ำแข็ง น้ำแข็งยัง ว่าท่านเดินละลายอยู่ ในป่ายังหนาวยังเย็นอยู่นะคะ เย็นสู้ซ่าเลย เราจะเซ็นชื่อชื่อนะคะ เซ็นซื้อแล้วพี่น้อง เวลาเดินมาตรงจุดนี้เราจะมีสมุดบันทึกชื่อให้ลงชื่อว่าใคร เข้ามาออกกำลังกาย นะคะ ใครมาเดินออกกำลังกายแถวตรงนี้สกีจัม นะคะ เราก็จะเขียนชื่อมีสมุดบันทึกอยู่ข้างในนะคะ ต้นบลูเบอร์รี่แล้วพี่น้องบลูเบอร์รี่กำลัง จะออกดอกออกใบบลูเบอร์รี่ เดี๋ยวเดือนกรกฎา ออกหมากนี่กำลังปง ปงหยอดจงดอกละ ดอกกำลังออกบลูเบอร์รี่ในป่า ยังกรกฎาได้พาเก็บมาเก็บเห็ดเก็บบลูเบอร์รี่นะ ป่าบลูเบอร์รี่แล้วพี่น้อง พามาชมป่าบลูเบอร์รี่ กำลังจะออกดอก อีกสองเดือนมาเก็บหมากบลูเบอร์รี่พี่น้องกรกฎา เก็บไปทำเยี่ยม ปลาปลาบลูเบอร์รี่ เดี๋ยวพามาเก็บบลูเบอร์รี่แล้วก็เก็บเห็ดนะพี่น้อง อีกสองเดือนบลูเบอร์รี่ออกหน่วยออกมา มาเก็บเห็ดพร้อมเสมอในป่าเห็ด ห้ากิโลเมตรกำลังไป ลงเขา ตามมาพี่น้อง กำลังเดินไป เดินป่าออกกำลังกาย ลดพุง มีหลายทางเลือกจะไปแล้วพี่น้อง เราอยากไปห้างไหน อยากไปจักกิโล ไปหากิโลไปทาง นู้น เราจะไปกลับบ้านเหลืออีกหนึ่งกิโล จุดสามทางนี้ ทางเปล่ากลับบ้านนะพี่น้อง ห้ากิโลเมตรกำลังไป ลงเขา ตามมาพี่น้อง กำลังเดินไป เดินป่า ออกกำลังกาย ลดพุง มีหลายทางเลือกจะไปแล้วพี่น้อง เราอยากไปห้างไหน อยากไปจักกิโล ไปหากิโลไปทาง นู้น เราจะไปกลับบ้านเหลืออีกหนึ่งกิโล จุดสามทางนี้ ทางเปล่ากลับบ้านนะพี่น้อง พามาเบิ่งปลาพี่น้องเบิ่งหมองหากินข่อย ปลาหมองเก็บเห็ด อีกสองเดือนเห็ดออก พามาเบิ่งหมองเก็บเห็ดไว้ กรกฎาเห็ดออกเดี๋ยวพามาเก็บเห็ด เก็บเห็ดเก็บเห็ดละโงกพี่น้อง ป้าหากิน มองหากิน เลย พามาชม ปีนี้ฝนตกดีคัก เห็ดออกหลายแน่นอนปีนี้ น้ำตกในป่าพี่น้อง มาดูน้ำตก น้ำตกจากภูเขา โอ้ไหลมาจากสูงสูง นี่ก็เรียกว่าน้ำตกเหมือนกันนะพี่น้อง ลองเดินลงเขานะพี่น้อง <coughs> ตามมาตามมา เดินลงเขาแล้ว สั้นกิ่งดิ่งเลย ชันเก่งเด้ง ชันขนาดอย่าหัวปักเด้อ ตามมาตามมาลูกน้อง เดินดีๆ เดี๋ยวหัวปักเขาว่าเอานะ ภูเขาสั้นขนาด เฮ้ย ตามมาตามมา ลูกน้องแล่นน้ำก้น ยังดีเด้อลูกน้อง สั้นขนาด เห็นไหมลงเขาลงเขา กำลังลงเขาแล้วพี่น้อง มอนก็มอนก็ชอบ เออแบบที่นี่ ลูกศรคือบอกให้เขาป่าเนาะแบบที่หากิโลเมตร เขาป่าพะนาวาปุ่น ตามไปในป่า ไปสกีเพิ่นว่า เราจะไปทางไหนอะหมุนป่าไปบ่ ห้ามหลงทางนะพี่น้อง ห้ามหลงทางไปทางนี้สองกิโลเพิ่นว่า เบ้ยไปเฮ้ยสองกิโล เขาในป่าหากิโลเพิ่นว่า เอ๊ะสิไปทางไหนเราไป ห้ามหลงป่าแล้วเขา ไปไปสองกิโลเลยล่ะ